ทางงานเนี่ยก็คือแบบว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ภาพลักษณ์ของงานไม่ได้ตรงกันกับภาพลักษณ์ของเรา และประเด็นคือมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ เราเข้าใจผิดกันค่ะ
อือฮึ
ก็เลยขออนุญาตประกาศตรงนี้เลยว่าโบขอถอนตัว
จริงๆแล้วเอ็มได้รับงานนี้มาซึ่งก็ได้คุยกับโบวี่ว่าเออเฮ้ยงานเป็นในรูปแบบแบบนี้ออกมาทีเนี้ยโบวี่เขามีความตั้งใจที่จะช่วยคนที่เคยมีบุญคุณกับเขาในสมัยก่อนก็คือคนที่จัดงานประกวดขึ้นมาเนอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโบวี่ว่าเอ็มช่วยเลยเต็มที่ได้เออไหนลองเล่ารูปแบบงานให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราก็เลยเล่าไปในสิ่งที่มัน ที่เขาสื่อสารมาให้เราฟัง พอมาเสร็จปุ๊บวันแรกที่เรามาถ่ายก็โอเคทุกอย่าง happy มากแต่พอมาในณวันนี้มันเกิดการที่อาจจะผิด สื่อสารไม่ตรงแล้วกัน
อธิบายสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะคะว่า ในการรับงานแต่ละงานเนี่ยโบจะ
อืม
หลังๆเนี่ยเท่าที่ทุกท่านน่าจะทราบโบมีความพิถีพิถันมากในการเลือกรับงานเนาะ
อืม อืม
คือแบบ ซึ่งผู้จัดการเนี่ย คุณเอ็มเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าโบมีความพิถีพิถันมาก
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็อย่างงานเนี้ยตอนแรกอ่ะเขาก็มาปรึกษากับโบว่าเอ้ยอยากจะรับไหมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะภาพลักษณ์เรามันไม่ได้ออกไปในทางเซ็กซี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วนี่มันเป็นการประกวด Miss Sexy Thailand ใช่ไหมคะแต่ว่าพอคุยคอนเซปต์กันเนี่ยซึ่ง
อือฮึ
ทางคุณเอ็มเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นการประกวดที่แบบว่าคำว่าเซ็กซี่อ่ะมันไม่ได้หมายถึงว่าการที่ต้องแบบ
อือฮึอือฮึ
คือคุณเอ็มก็บอกว่าคำว่าเซ็กซี่เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าการที่ต้องโชว์เนื้อหนังมังสาคือเซ็กซี่ในความหมายของเขาเนี่ยก็คือว่าแบบเฮ้ยมีความแบบมีความ
อืม
luxury มีความสปอร์ตมีแบบ
มีความฉลาดอะไรอย่างงี้
sex appeal มีเสน่ห์จากข้างในอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกเอยโอเคเลยนั่นคือ
อือฮึ
meaning คำว่าเซ็กซี่สำหรับที่โบมองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าเซ็กซี่มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยต้องโชว์เนื้อหนังหรือต้องพยายาม present อะไรออกมา
อือฮึ
ขนาดนั้นคือเราสามารถมี sex appeal จากข้างในได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ทีเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นความเข้าใจของเราแล้วก็ทราบรูปแบบงานมาคร่าวๆใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ย
อือฮึ ค่ะ
พอมาวันนี้โบก็เพิ่งได้ทราบว่า เราเข้าใจไม่ตรงกับงาน
อืม
คือนั่นคือสิ่งที่เราเข้าใจ
แค่นั้นเลย
แต่ว่าแบบว่าคือในโดยแบบรูปแบบงานแล้วอย่างเงี้ย เพิ่งมาเห็นวันนี้เหมือนกันว่าเอ้ย มันมีหลายๆอย่างอ่ะที่เราอ่ะ เพิ่งมารู้เหมือนเพิ่งมารู้ที่งาน
อืม
มันเราเหมือนเอ้ยเราเข้าใจกันผิดเราเข้าใจไม่ตรงกันแล้วโบก็มองว่า
อือฮึ อือฮึ
อันเนี้ย ตอนแรกโบก็โกรธคุณเอ็มนะ
อืมโกรธเลยแหละเมื่อกี้ก็โกรธ
ว่า เมื่อกี้คือโกรธเลยว่าคือรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนพิถีพิถันในการเลือกรับงานมากคือเราไม่ได้เห็นแก่เงินเลยคือหลายๆอย่างเราปฏิเสธงานและเงินไปเยอะมากเพราะว่าเราเลือกรับงาน
อืม ปฏิเสธเยอะ
ซึ่งเขาก็รู้เมื่อกี้ก็คือโกรธเขามากว่า
อือฮึ
ทำไมถึงไม่บอกกันทำไมถึงหลอกกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือเขาก็
ก็คือจริงๆแล้วเมื่อกี้ก็ขอโทษเขาไปคือเราก็ คือเราคุยกันแล้วว่าเราจะรู้ว่าขอบเขตของโบวี่อ่ะ1 ถึง 10เนี่ยเขาจะรับได้แค่ไหนแต่พอมาวันนี้มันมีแค่มันไม่ตรงกันไม่ได้พาดพิงถึงใครก็คือตัวน้องก็เข้าใจว่าเฮ้ยเราเข้าใจแบบนี้ทางงานก็เข้าใจแบบนี้และมันสื่อสารกันผิดพลาดโดยมันผ่านทางเอ็มด้วยอันนี้เอ็มก็ต้องยอมรับว่าเอ้ยมันอาจจะผ่านทางเอ็ม
อืม อืม
แล้วก็ไปผ่านทางน้องมีเซอร์ไพรส์เมื่อวานด้วยมีเซอร์ไพรส์2วันที่แล้วด้วยที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนแรกเราก็นึกว่าเราจะ handle ได้แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ย แค่ความเข้าใจไม่ตรงกัน จะต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนทั้งน้องและเอ็มไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางงานเลยแต่ว่า
ใช่ กับทางงาน ใช่ ถ้าหนูโกรธเนี่ยหนูโกรธเขามากกว่า
มันก็โกรธหนูมากกว่า
เออถ้าหนูโกรธหนูโกรธผู้จัดการตัวเองมากกว่าว่าเอ้ยคือเราคุณรู้จักฉันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่เช็คมาให้ดีเออคือทางงานเนี่ยก็คือแบบว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพียงแต่เราสองคนเนี่ยมีปัญหาอะไรกัน
อ่าฮะ ว่ารับทำไมอะไรอย่างเงี้ย อืม อือฮึ มีปัญหากัน
แค่งานกับเราไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
<laughs> ใช
หรอก
ถูกอ่ะ
่ใช่
จริงๆเมื่อ กี้โบวี่บอกว่าอะไรที่เซอร์ไพรส์เราบ้างที่รู้สึกว่ามันไม่เป็นในสิ่งที่เราคิดไว้ที่เราเจอมา2-3 วันแล้ววันนี้
อันนี้โบขออนุญาตไม่ลง
ลงรายละเอียด
detail ละกันแต่เอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยโบรู้สึกว่า
อือฮึ
เออเขาเรียกว่าอะไรอะ โบ character โบภาพลักษณ์โบอะอาจจะไม่ได้เหมาะกับงานนี้เพราะอย่างที่บอกว่าคือเราก็ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้คือเราก็ล้างลา
ไม่ตรง อืม
จากความเซ็กซี่มานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็คือมันไม่ได้ตรงกันกับ
อือฮึ
character เรา
อือฮึ
ก็คืออ่ะมา ก็คือว่าภาพลักษณ์ของงานไม่ได้ตรงกันกับภาพลักษณ์ของเราและประเด็นคือมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้เราเข้าใจผิดกันค่ะ
อือฮึ
ก็เลยขออนุญาตประกาศตรงนี้เลยว่าโบขอถอนตัวออกจากการประกวดนี้ค่ะก็คืออาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องให้ผู้จัดการไปคุยต่อเรื่องเอารูปออกเอาอะไรออกอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อันนี้คุยกับทางผู้ใหญ่เรียบร้อย
คุยบ้างแล้วข้างบนเมื่อกี้นี้แล้วก็คุยกันไอ้นี่แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะให้มันผ่านวันนี้แหละแต่ว่าพอดีว่ามันด้วยแบบไม่ตรงกันละกันสื่อการสื่อสารละกันคือเข้าความเข้าใจของแต่ละงานเนี่ยบางคนเข้าใจแบบนี้บางคนเข้าใจแบบนี้เราสื่อสารมาแบบนี้ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยอาจจะรับงานได้แค่นี้ได้แค่นี้ซึ่งต้องบอกไว้เลยทำงานกับโบวี่เนี่ยเขาไม่ได้
ค่ะ ใช่ อืม
need เงินเขาใช้ความสามารถจริงๆ เช่นตอนนี้มีคอนเทนต์แต่งบ้านหรืออะไรต่างคือเขาจะสแกนหมดเลย ถ้าผ่านมาจากผู้จัดการปุ๊บผู้จัดการจะให้เขาสแกนก่อนว่าควรรับหรือไม่ควรรับ ซึ่งงานนี้จริงๆแล้วเอ็มก็สแกนมารอบแรกแล้ว แล้วค่อยให้โบวี่สแกนต่อ พอมาสแกนเสร็จปุ๊บวันแรกที่ถ่าย teaser เนี่ยทุกอย่างมัน happy มาก ทุกอย่างมันโอเคมาก แต่พอมาวันนี้แล้วอ่ะคือความเข้าใจของการทำงานแต่ละคนมันค่อนข้างต่างกัน พอเสร็จทีนี้งานนี้มันอาจจะโบวี่เขาเข้าใจแบบนี้เขาจะเข้าแบบนี้มันเลยไม่ตรงกันแค่นั้น แล้วก็ ที่ออกมาพูดคืออยากจะให้ความชัดเจนกับทั้งโบแล้วก็งานว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ไม่ได้คิดจะสร้างกระแส ไม่ได้คิดจะอะไรทั้งสิ้น เขาก็อยู่อย่างสงบและปฏิบัติธรรมของเขามานานแล้ว
ค่ะ
ซึ่งทุกคนต้องบอกด้วยว่าตอนนี้เขาไม่ได้โกรธใคร เขาโกรธเอ็มด่ากันสุดพลัง ซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นกันอย่างนี้อยู่แล้ว แต่วันนี้
เออใช่ใช่ปกติเราทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละก็สนิทกันไงเออ
เราเห็นใจเขาว่าเฮ้ยเอ็มเธอก็รู้นี่ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะส่งผลกระทบเบื้องหลัง ต่องานที่เขาทำอันนี้เอ็มก็ต้องยอมรับเอ็มก็ขอโทษเขาเมื่อกี้นี้โดยไม่มีอะไรปฏิเสธว่าเฮ้ยเอ็มขอโทษนะแล้วขอโทษแบบทุกๆคนจากหน้าสื่อว่าเอ้ยเอ็มขอโทษเขาจริงๆที่เอ็ม
ค่ะ
ไม่ได้รับรู้มาละเอียดละเอียดแล้วแบบไอ้นี่แค่นี้เอง
จริงหน้าที่
อย่างการถอนตัวในครั้งนี้พี่โบกลัวจะมีผลกระทบอะไรไหมฮะหลังจากการถอนตัวครับ
ไม่เลย
คิดว่าไม่น่าจะมีคือโบคิดว่ารีบรีบบอกดีกว่าค่ะถ้าปล่อยถึงไม่ได้ขึ้นเวทีเพราะคิดว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยไว้นานมันจะยิ่งยากอันนี้ก็คือแบบว่าเฮ้ยเรารู้ตัวแล้วเรารีบจัดการเลยดีกว่าค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะมาให้สัมภาษณ์ด้วยเมื่อกี้คือกำลังจะเดินกลับ
อืม
แต่ว่าเห็นแบบพี่ๆบางคนเพิ่งเมื่อกี้ได้ยินการโวยวายของเราสองคน
อืม <laughs> นี่ค่ะฮันนี่ค่ะคนนี้ค่ะ
ก็เลยแบบว่า เออใช่ก็เลยแบบว่า
<laughs> ก็เลยพูดดีกว่าเดี๋ยวหาจะหาว่าทะเลาะอะไรกัน
เออใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ไม่ได้มีการโกงเงินไม่มีการ
อันนี้ก็คือเป็นการ
ใช่
อะไรเกิดขึ้น
สื่อสารผิดพลาดด้วยกันทั้งสองคนไม่ได้มีบุคคลที่สาม ใช่ไหม
ต้องพูดว่าอย่างนี้ว่า
เข้าใจกันคนละอย่าง
เข้าใจกันไปเองดีกว่าเข้าใจกันผิดพลาดแล้วกันไม่มีการโทษใดๆทั้งสิ้นก็คือ
เอออ่าใช่ อืม
อยากคุยให้จบวันนี้
คือถ้าโบโทษโบก็โทษเขาอะถ้าโบโทษโบโทษเขาใช่
ถ้าโบโทษก็โทษเอ็มคนเดียวและเอ็มก็จะไม่โทษใครเอ็มก็ต้องโทษตัวเองว่าเอาเราอาจจะรับสารผิดก็ได้พอถ้ามันผิดเพี้ยนแล้วเขาไม่สบายใจถ้าเรายิ่งฝืนเข้าไป
อืม
เงินแค่ไม่เท่าไหร่เราไม่สบายใจกับความเป็นเพื่อนของเขาที่เราต้องหักกับเขาถูกไหมก็โอเคให้สิทธิที่เขาเลือกเราก็ ยังดูแลกันเหมือนเดิมนะครับ
อะไรในส่วนของเจ้าของงานเขาว่ายังไงบ้างครับกับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเอ็มอาจจะต้องคุย
พี่น็อตอย่างเงี้ยเขาว่ายังไง
เออ
เราตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันใช่
กันหลังจากนี้
แต่
ไหม
ใช่
จะคุยกัน
ยังไม่ได้มีการเซ็น พี่
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
โบไม่ได้เซ็นสัญญา
ไม่มีเซ็นสัญญา
ไม่มีค่ะ
ทำให้พี่โบ
หน้าที่
ใช่
เข็ดเลยไหมฮะกับการที่จะรับงานเซ็กซี่หลังจากนี้แบบ
จริงๆแล้วเขาเข็ดมาตั้งนานแล้ว
คือปกติไม่ค่อยได้รับแล้วด้วยซ้ำอะถ้าเกิดเห็นกันก็คือไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ในเวทีนี้หน้าที่รับมอบหมายที่เราได้รับมาคือต้องทำอะไรบ้างครับ
แต่ คือหน้าที่ใช่ไหมคะตอนแรกเนี่ยก็คือเขาบอกว่า มัมแต่ละคนจะเป็นตัวแทนแต่ละ character อย่างโบอย่างเงี้ยโบจะเป็นตัวแทนแบบความ
อื ม
luxury ค่ะแล้วก็จะมีคนนึงเป็นตัวแทนแบบความเป็น sport girl ที่ชอบออกกำลังกายดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกคนนึงก็จะเป็นตัวแทนของความแบบความมี
อืม
sex appeal ความมี inner จากข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นหน้าที่ของโบก็คือโบดูในเรื่องของแบบว่าเอ้ยความแบบความเป็น
อืม
luxury นะการวาง luxury ไม่ได้หมายถึงว่า
อืม
จะต้องแบบใช้ของแบรนด์เนมแต่ว่ามันคือบุคลิกภาพมันคือการวางตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
อย่างพี่โบเอง limit ของการรับงานแต่ละงานมันขนาดไหนอะ
ณวัน นี้เรามันเปลี่ยนไปเยอะมากกับการที่ปฏิบัติธรรมมีสามีแล้วมัน
limit มันได้ขนาดไหนว่า
จริงๆมีสามีไม่เกี่ยวเพราะว่าสามีโอเคแต่ว่า
อืม
limit เนี่ยจริงๆมัน limit มาตั้ง
ตั้งใช่ใช่
หลายปีแล้ว อ่ะ
ก็
ก็
จริงๆแล้ว limit มันแล้วแต่ความแล้วแต่เนื้อของงานจริงๆแล้วการ
อืม
เซ็กซี่เนี่ยมันไม่ผิดเอาตอนนี้ก่อนนะที่เป็นประเด็นอยู่คือความเซ็กซี่เนี่ยไม่ผิดแต่เซ็กซี่ในรูปแบบไหนทีเนี้ย
มี meaning ของคำว่าเซ็กซี่ในแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีนี่ความเซ็กซี่ สมมุติว่า ใช่โบวี่แค่ใส่สมมุติว่าแค่ใส่ชุดแค่ใส่เดี่ยวบางคนเขาอาจจะมองว่าเซ็กซี่แต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องทำมากกว่านั้นก็ได้แต่คือมันแล้วแต่งานคืออะไรที่มันเป็นงานเช่น ชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รับ
ไม่คือในมุมโบนะโบมองว่าคำว่าเซ็กซี่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องโป๊เลยมันคือ
อืม
inner อ่ะ
อืม
เออคือ sex appeal มันคือ inner บางทีคุณอาจจะไม่ได้โชว์อะไรเลยก็ได้แต่เฮ้ยมันดูแบบ
เซ็กซี่
มันดูน่ามองจังเลยมันดูไม่อยากจะวางตามันดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นอันนี้คือในมุมของโบ
อือหือ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็โอเคมาถามเรื่องฮันนีมูนไหม
อืม ไม่พอแล้ว
ไป
เอาเท่านี้แหละเท่านี้แหละดีไหมคะ
โอเค เนาะ
เออขออภัยทุกท่าน
ขอเติมเรื่อง
พี่โบขอนิดนึงครับ
พอมันเกิดเรื่องราวอย่างเงี้ยพี่โบกลัวไหมว่าข่าวนี้ออกไปแล้วคนที่เขาจะจ้างงานเราอ่ะมันจะแบบ
กระโอคือแบบว่าจะ
เออว่าจะอย่าง
ไม่กระทบเลยเพราะว่าตอนนี้คนที่จ้างงานเป็นลูกค้าที่เกี่ยวกับการแต่งบ้านทั้งหมด
เออ
ไม่ว่าจะเป็นฉนวนกันความร้อนหรือว่าพื้นหรือว่ากระจกประตู
อืม
ทำไมเราถึง
คือมันเปลี่ยนแนวไป
หน้าต่าง
เปลี่ยนเบนไปขนาดนั้นน่ะ
เลย
ใช่
ทำบ้านขายอยู่แล้วไง
นางชอบไง
ใช่ก็คือแบบเออเออคือตอนเนี้ยเปลี่ยนมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องของการแต่งบ้านนะคะก็ทำเพจใน Facebook แล้วก็ค่อนข้างที่จะ work คือมีผู้ติดตามประมาณ1.7
อืม
ล้านแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็งานเราโดยส่วนใหญ่ตอนนี้เราสปอนเซอร์เราจะเป็นแนวแต่งบ้านประมาณ 80%เลยค่ะที่เป็นเกี่ยวกับทั้งหมดที่เกี่ยวกับบ้านหรือโครงการอสังหาริมทรัพย์ไปรีวิวโครงการต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็
อือหือ อือหือ
อื่นๆก็อาจจะมีบ้างแต่ว่า
มีบ้าง
อาจจะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ค่อยได้เน้นอ่ะเอออย่างละครตอนนี้เราก็ไม่ค่อยได้เน้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไม่ค่อยได้เน้น
ไม่ใช่งานไม่ได้ชุกเหมือนงานบันเทิงเหมือนเมื่อก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ คือเราเรียกว่าเรามาโฟกัสฝั่งอินฟลูเอนเซอร์มากกว่าอะไรอย่าง
ออนไลน์
อันนี้เราทำมานานอย่างพี่ตกใจเพิ่งรู้นะเนี่ย
เงี้ยค่ะ
นานแล้ว
นานแล้ว
นานแล้วค่ะ นานไหมอ่ะ
แต่งบ้านขายนานแล้วนะ
อ่ะสักประมาณหนึ่งไม่ถึง
สี่ปี
เอ้า
ประมาณเนี่ยก็เพราะว่าเป็นผู้จัดการอย่างเงี้ยแหละ
สี่ปี ไม่ใช่ก็แต่ง
มาถึงรับผิดรับถูกเอ้ย
กูงงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ประมาณ2 ปีทำ
2 ปีเออ
เต็มตัว
เต็มตัวประมาณ2 ปี
ใช่
ไม่แต่ทำมาก่อนหน้านั้นก็4
ใช่ค่ะ
ปีไงเต็มตัวเออ
ไม่ถึง
อ้าว
อ่ะโอเค
จริงๆไม่ทำ
โอเคไหม
เนี่ยดูสิ
อ่ะถามจริงรายได้มัน cover มันโอเคมาถึงเราถึงแบบว่าจริงจังกับสิ่งที่มันเลี้ยงตัวเราได้ขนาด
โอเค
จริงๆรายได้ดีกว่าตอนเป็นนักแสดง
เออ
ใช่ค่ะเออแต่พูดอย่างนี้คนหมั่นไส้เนาะแต่ว่า
มันคือความจริง
รายการก็โอเค
เออ
มันคืออาชีพที่สอง
คือเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนว่า
ทำในสิ่งที่ชอบด้วย
เราอาจจะไม่ต้องทำงานเยอะเท่าเดิม
อ่า
เออประมาณนั้นคือรายได้เราอาจจะได้แต่เราไม่ต้องทำงานเยอะเท่าเดิมประมาณนั้นค่ะ
อืม
อืมอืม
เพราะว่าเราประเด็นคือเหมือนเราเป็นเจ้าของไงเราเป็นเจ้าของเองเราเป็น
โอเค
owner ค่ะดังนั้นแล้วเราไม่ได้ต้องให้คนมาจ้างเราเป็นพิธีกรแต่ว่าเรารับสปอนเซอร์เองค่ะ
อ่าเข้าใจ เราเป็นตัวของตัวเอง
เออคือหมายถึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องรายได้เนาะคือหมายความว่าเราเป็นคนรับสปอนเซอร์เอง
อ่า
เออไม่
ตัดสินใจเองหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ
เป้าหมายมันว่าอยากจะทำต่อยอดมันไปถึงขั้นไหนเปิดบริษัทไปเลยไหมหรือว่ายังไง
เออมีบริษัทอยู่แล้วค่ะมีบริษัทอยู่แล้วค่ะก็ เป้าหมายคือจริงๆตอนนี้โบทำหลายอย่างนอกจากที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องแต่งบ้านแล้วโบมีทำโครงการหมู่บ้านด้วยค่ะแต่ว่า
อืม ใช่นางท
อสังหา
เราเพิ่งเริ่มโครงการแรกอ่ะเราทำที่จังหวัดสระบุรีใกล้ๆกับธรรมสถานที่โบปฏิบัติอยู่ที่อำเภอแก่งคอยสระบุรีก็คือตอนนี้ก็คือกำลังแบบเริ่มทำแล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็มีทำอีกด้วยค่ะ
ำอือฮึ
เป็นเจ้าแม่ได้ไหม
ใช่ เป็นเจ้าแม่คือเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าเราชอบละกันการส่วนใหญ่เราจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
แล้วก็ศึกษามาพอสมควรแล้วด้วย
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะคือเหมือนว่าเราไม่ได้แค่ทำงานในวงการบันเทิงอย่างเดียวเรามีงานอย่างอื่นอะไรของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่